ผู้ชมเคยสงสัยไหมแบบผู้ชมเคยได้ยินแต่แบบ double triple อะไรเงี้ยแล้วอ่าถ้าสี่เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรห้าเรียกว่าอะไรหกเรียกว่าอะไรนะฮะผมนึกออกแล้วแบบมันอยู่ในหัวผมอย่างหนึ่งเว้ยคือแบบมันเป็นเสียงตอนเรา kill ได้ใน Overwatch เว้ยเอออันนี้คือเราเคยได้ยินมาก่อนเคยได้ยินมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้สนใจมันเลยนะครับนั่นก็คือแบบอ่าถ้าหลังจาก triple แล้วถ้าสี่เนี่ยคือ quad นะครับที่แบบคล้ายๆ quarter ป่ะ quadruple นะครับ quadruple ห้าก็ quintuple หกก็ sextuple นะครับผมได้ยินบ่อยอยู่นะตอนแบบเล่น Overwatch แต่ไม่เคยจำมาเลย <laughs> โอเคนะแต่ผมอยากเรียก fortiple นะครับผมก็จะเรียก fortiple ต่อไปนะครับผม โอเค <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับผม SherlockCs นะครับ <laughs> วันนี้อยู่กันในอ่า ATM 6 Party สี่สิบสี่ นะครับผม <laughs> นะครับตอนนี้เขาอ่าอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วบ้านผมข้างหลังนะฮะมันเอ่อพังนะครับ <laughs> Chisel and Bit พังนะฮะก็คือแบบถ้าเราเล่น mod เนี่ยเราแบบ ถ้าเราเล่นแล้วอัปเดตไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะบางบล็อกมันจะพังนะครับผมก็โดยเฉพาะ chisel นี่แหละนะครับอันตรายที่สุดนะฮะก็ผมก็เลยคิดว่า Greenhouse ที่เราจะทำเนี่ยเราจะไม่ใช้ Chisel and Bit ทำแล้วนะครับก็อาจจะใช้เป็นบล็อกธรรมดาหรือไม่ก็ถ้า Chisel and Bit เห็นน้องพลอยเขาแนะนำมานะก็คือให้ใช้บล็อกธรรมดาของ Minecraft มันจะไม่พังนะพวกไม้เนี่ยไม่พังนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะแกรนิตนะครับเนี่ย cobblestone มันไม่พังนะเอ๊ะแต่อะไรก็ไม่รู้มันเปลี่ยนเป็นแกรนิตเฉยเลยอันเนี้ยผมเนี่ย ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ใช้แกรนิตสร้างนะอืมนะอืม เนี่ยครับแล้วก็อ่า ไอ้บล็อก dacite ของเรานะครับมันเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ scoria cobblestone <laughs> แล้วผมก็ไปขุด dacite มาซะเยอะเลยมันจะเปลี่ยนเป็น scoria ด้วยไหมเนี่ยเอ้ย dacite ก็ยังเป็น dacite อยู่นะครับผมโอเค <coughs> ก็จะเตรียมเอาไว้สร้าง greenhouse นะอาจจะทำเป็นสีขาวนะครับผมอ่า greenhouse ก็ เรือนกระจกนะครับโอเคเธอผู้ชมสงสัยไหมว่าอ่าไอเนี่ย <laughs> เห็น particle น้ำไหมอันนี้คือมันไม่ใช่ฝนตกตลอดเวลานะไม่ใช่ฝนตกนะก็คือผมได้ทำ bug โดยบังเอิญจาก patch ที่แล้วก่อนที่เขาจะอัพมาเป็นอันนี้นะครับผมก็คือเป็น bug ไม่รู้ว่า bug หรือว่าเป็นว่ามันตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับสำหรับ <laughs> บัวรดน้ำนะผมผมไปทำยังไงก็ไม่รู้แบบพอไปตักน้ำปุ๊บกด E กด shift อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันมันกลายเป็นว่าเรารดน้ำตลอดเวลาเลยนะครับไม่ว่าเราจะถือหรือไม่ถืออยู่อยู่ในตัวก็ตามไอ้เจ้าบัวรดน้ำเนี่ยนะครับมันจะรดน้ำตลอดเวลานะครับก็ จากที่ไอ้ฟาร์มเนี่ยมันผลิตได้ชั่วโมงละ หนึ่งพัน นะครับกลายเป็นผมยืน เอ เอฟ เค ตรงเนี้ยแบบไม่ต้องกดอะไรแล้วแบบพับจอได้ปกติเลยนะครับผมกลายเป็นผลิตได้ หนึ่งหมื่น ต่อชั่วโมงนะ <laughs> แค่ฟาร์มเล็กๆนี่ตอนนี้มีอยู่ แปดหมื่น กว่าอันแล้วนะครับผมโอเคแล้วผมก็ทดลองดูแบบว่าอยากให้ไอ้เจ้าหุ่นเนี่ยมันรดน้ำให้อะไรเงี้ยมันก็ทำไม่ได้นะแต่มันต้องเป็น player เท่านั้นนะผมทดลองดูหลายอย่างแล้วแหละนะครับผมโอเค นะครับก็อย่างที่เห็นนะตอนตอนแรกอ่ะคิดว่าจะทำอ่าชุด ชุดบินของ mod Mystical ยากแล้วนะ เพราะว่าเราไม่มี mana steel นะ แต่ว่าผมไปลุย stronghold มาแล้วก็ไปเจอในกล่องนะครับผมโชคดีมากๆนะ เราก็เลยได้ mana steel มาประมาณ ห้า อันนะครับผมว่าจะพอนะครับผม แล้วก็อ่าพวกแร่ต่างๆเนี่ยพวก unobtainium allthemodium vibrator เอ้ย vibranium อะไรพวกนี้นะครับผมก็ ผมทำ charm นะครับผม charm แบบประมาณเนี้ยนะฮะก็คือที่ส่องแร่นะครับ เนี่ยนะครับผมมีทุก mod เลยนะครับสำหรับไอ้ที่มันหายากๆหน่อยก็มี Netherite มี Vibranium มี Unobtainium แล้วก็ Allthemodium นะครับแล้วก็มี diamond เป็นของแถมนะครับผมก็สำหรับคนที่สงสัยว่ามันใช้ อะไรนี่มายังไงนี่เออดาบผมใช้ดาบเป็นดาบ Vibrator พวกอาวุธเอ้ยไม่ใช่เอออ่าของ Tinker Vibranium นะครับผมโอเคนะฮะ <laughs> นี่นะครับก่อนที่เราจะไปทำ greenhouse นะฮะเออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนนะฮะนี่คือ Chisel and Bit ที่น้องพลอยมาทำไว้นะครับนี่จริงๆมันเป็นไอโมเดลนะเป็นแบบคล้ายๆกับโมเดลปราสาทอะไรเงี้ยนะฮะผมเออแต่ว่ามันพังอยู่แล้วผมรำคาญน้ำเดี๋ยวผมเอาเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับ <laughs> น่าจะรำคาญตั้งนานแล้วแหละนะฮะนะเดี๋ยวผมขอลองซ่อมดูก่อนนะครับว่ามันซ่อมได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอเอาหินเหินมาหน่อยเด้ โอเคเดี๋ยวใช้บล็อกอ่าพื้นฐาน Minecraft นะครับผมใช้เป็น stone brick แล้วกันเนาะทำเป็นกำแพงนะฮะปึ๊บอ่ะเราไม่ได้เซตปุ่มไว้ด้วยโอ้โหอัปเดตเวอร์ชันมาลืมเซตนะฮะโอเคเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนโหมดเป็นอ่าเป็น replace นะครับผมเป็น replace นะฮะแล้วก็ same material โอเคปึ๊บอ่า นี่นะครับเหมือนจะซ่อมได้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของกำแพงนะแต่ว่ามัน <laughs> มีลาย brick เฉยเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาซ่อมเป็นอย่างอื่นก่อนแล้วกันเนาะอ่าอันนี้เอาเป็นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับอือฮึอันนี้มันคือบล็อกอะไรนี่ Acacia Barn Glass Door East อะไรก็ไม่รู้นะฮะมันเป็นบล็อกที่มัน bug นะครับผมแต่ผมลบออกเลยเนาะโอเคนะครับส่วนหลังคาเอา red wool แล้วกันนะเพราะว่ามันมีพอดี <laughs> โอเคอ่าฮะอ่าฮะอ่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมกลายเป็นปราสาทเหมือนเดิมนะส่วนตรงนี้เอาเป็นอะไรสีอะไรดีวะอ่าเป็นสีแดงไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับผมซ่อมปราสาทอ่าโมเดลปราสาทน้องพลอยเรียบร้อยนะ Red Network Cable Chisel and Bit บั๊กขนาดนั้นเลยเหรอเคเบิลกลายเป็น chisel ได้ด้วยโอเคนะเข้าเรื่องของเราดีกว่านะเดี๋ยวขอไปหาเพชรแป๊บนึงนะฮะผมว่าเราจะมาทำชุดบินกันดูซิว่าเพชรเราเพชรเราไม่น่าพอนะครับแต่ดูซิว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะตอนนี้เรามีไอ้ผงเขียวเนี่ยแปดหมื่นอันหวังว่าจะพอนะฮะนี่นะครับสำหรับการใช้ charm นั้นเราก็กดคลิกขวาเพื่อ activate มันนะครับแล้วเราจะเห็นแร่แบบเห็นเหมือนเอ็กซเรย์เลยนะฮะนี่ผมไม่ได้เอ็กซเรย์นะครับแต่ว่าเดี๋ยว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 ไปหาใกล้ๆนี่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 นะครับผมเจอแล้วเพชรนะครับผมอ่านี่ตอนนี้ผมปิดอยู่นะฮะอันอ่า deactivate ไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมไม่ได้ activate เนี่ยผมเข้าไปใกล้อ่ะมันก็ยังเห็นอยู่ไง <laughs> มันน่าจะบั๊กนะมันน่าจะเห็นอ่ะหายไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขอ activate ใหม่นะเพื่อเป็นความเพื่อให้ชัวร์นะว่ามันว่า activate แล้วมันเห็นจริงๆนะปุ๊บอ่า activate แล้วเห็นนะครับโอเคอันนี้ไม่ได้เปิด X-ray นะ โอเคขออนุญาตขุดเพชรแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ร่ำรวย ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการ craft นะครับ ขอไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา อ่าได้เรียบร้อยนะครับ ดู premium chestplate นะครับ เอาทำมาชิ้นเดียวก่อนนะครับ ดูดิว่าถ้าเกิดเราใส่ไม่เต็มชิ้นเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่านะฮะ มันจะบินได้หรือเปล่า โอเคนะ ต่อไปเรามาทำ flight augment โอ้โห Nether Star จบเลยนะฮะ เดี๋ยวขอไปล่า อ่า ไปตี Wither ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆ ดาบเราเนี่ย damage ประมาณ สองร้อยห้า ไม่ใช่ประมาณหรอก สองร้อยห้า เลยแหละนะครับผม โอเค เราไม่รู้ว่าเราจะ one shot อ่า Wither ได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่าจะ one shot ได้ไหม แต่ว่าชุดเกราะผมนี่กากมากเลยนะตอนนี้นะฮะ ชุดเกราะผมกากจัดเลยนะครับตอนนี้ก็แบบกลัวแบบจะโดน Wither มัน one shot เหมือนกันนะ <laughs> โอเคขออนุญาตไปลองนิดนึงนะครับ ไปที่ปลอดภัยดีกว่า ไปอ่าไปเรียกที่ ดี เอ็น เนี่ย โอเค เอาแถวนี้แล้วกันนะครับผม เนาะอ่าเราไม่ต้องเอาหัวมันติด bedrock หรอกนะครับ หวังว่าเราจะ one shot มันได้ไง เออลองดูนะฮะว่าไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ต้องวางแผนกันใหม่นะครับผมเฮ้ยจืบ พร้อมต่อสู้นะครับ เชิงมวย เชิงมวย ซ้ายขวา ซ้ายขวา นานเกิดจังอะลูกหึ อ่าฮะ ดูซิ one shot ไหม เรียบร้อยนะครับ two shot ว่ะคุณผู้ชม two shot นะฮะ two shot ได้อยู่ได้อยู่ อ่าฮะได้อะไรเนี่ย เฮ้ยได้ Wither Head อะไรวะเนี่ย armor Wither Head ไหวอยู่ไหวอยู่ จัดไปนะฮะ แค่อย่าไปโดนมันตีก็พอ เรียบร้อย อะไรเนี่ยได้ achievement อะไรเยอะแยะนักหนาเนี่ย <laughs> อ๋อได้ไอ้พวกของพวกนี้เหรอ <laughs> เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหชื่อสีทองต้องเป็นแบบของ legendary แน่ๆเลยนะฮะ คนละเซิร์ฟเฮ้ย โอเคนะครับเหลืออีกสองอันนะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาแป๊บนึงนะ เอาเลยฮะเรียบร้อยครับ Nether Star ครบสี่อันเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมแล้วเราจะทำอ่า Flight Augment ยังไงเอ่ยอ๋อต้องทำที่โต๊ะนี้เหรอ Nether Star โอ้โหผงสี่อันโอ้ไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวมาทำอันนี้ก่อนนะฮะตัวมัน โอ้ Allthemodium เรามีนะฮะผมโอเคต่อไปก็ Prosperity Ingot สี่อันนะครับแล้วก็ Mana Steel Ingot สามอันแล้วก็ Allthemodium Nugget สองอันโอ้สบายนะฮะสบายเปล่าวะหรือว่าผมใช้หมดแล้ววะเนี่ยไอ้นี่เอามาทำเป็น ingot อย่างนี้ป่าวะยังไงวะเนี่ย ลืมวิธีเฉยเลยนะครับต้องเอามาหลอมเหล็กโอเคโอเคโอเค อ๋อต่อไป Allthemodium นะครับเอ่อมีในเตาป่าวะจะบอกแล้วว่าหมดแล้วเนี่ยอ่า Allthemodium อ๋อมีหก ingot นะครับได้อยู่ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวมาทำเป็น ingot ก่อนเลยนะครับผมปึ๊บอ่าเทออกมา อืมฮึ อ่าได้เรียบร้อยนะครับแล้วโอ้ได้ advancement ด้วยนะฮะแล้วก็เอามาทำยังไงเอ่ยครับแบบนี้โป๊ะโป๊ะปึ๊บลากลงมา ได้อีกสี่อันอ๋อได้แล้วนะครับผมปึ๊บแล้วก็เอานี้เก็บไว้ไหนดีวะเก็บไว้นี่แล้วกันนะฮะแล้วก็ต้องใช้ผงแดงอีกสี่อันใช่ไหมครับแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าฮะได้มาแล้วนะครับ <coughs> Supremium Essence นะครับผมข้างนอกมืดเดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่งนะฮะกลัว creeper มันระเบิดตอนเรากำลังแบบ อ่าไล่เวทมนต์บนโต๊ะ อ้าวต้องนอนสองคนเฉยเลยอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมเคลียร์ creeper ไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ยมีซอมบี้น้อยอ่า แล้วก็มีซอมบี้ผีไก่ด้วย ผีเยอะไปไหนวะเนี่ยอ๋อจะไม่มี creeper มาเนี่ยผมจัดการไปแล้วนะครับโอเคนะครับเรามาวางกันเลยนะฮะปึ๊บเดี๋ยวสับสวิตช์ออกก่อนหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ Nether Star หนึ่ง สองสามสี่สับสวิตช์ปั๊บอ่าฮะอืม ยังไงฮะได้มาแล้วนะฮะผม Flight Augment เนี่ยปึ๊บแล้วก็เอาไปใส่ใส่ยังไงวะน่าจะต้องเอาไปใส่ในโต๊ะ Tinkering ของ mod มันเนี่ยผมโอเค โต๊ะนี้เลยเนี่ยผมอือฮะเอามาใส่อย่างนี้หรือเปล่าใส่ไงวะแล้วก็เอานี้ใส่เหรอปั๊บอย่างนี้เหรอ แล้วไงต่อครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยเหรออย่างนี้เหรอใช่ไหม อ่าฮะถ้าผมถอด jetpack ผมก็จะบินไม่ได้ถ้าผมใส่นี้ ถ้าผม spacebar สองทีเฮ้ยบินได้เฉยนะฮะ game mode สุดยอดไปเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้ jetpack อีกแล้วนะครับผมอ่าฮะเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาที่สร้างบ้านกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราจะไปสร้างตรงไหนไม่ใช่สร้างบ้านดิสร้าง greenhouse นะครับ เอาละตอนนี้ผมหาที่ทำอ่าเรือนกระจกของเราได้แล้วนะครับ ก็อยู่อันนี้ map มันมันปิดไปเนาะก็คือแบบมันอัปเดตเวอร์ชันไงแล้ว minimap มันไม่ได้อัปเดตไปด้วยนะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านของเรานะครับผมหาที่สร้างเรือนกระจกได้แล้วโอ้โหมันโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย หมู่บ้านของเราอาจจะ อืมอ๋อเรามีแค่บ้านหลังเดียวเนาะมันยังเทียบอะไรไม่ได้นะครับผมเนาะก็อันนี้ก็โอ้โหมัน เรือนกระจกหรือโบสถ์ก็ไม่รู้นะฮะก็ออกแบบดีไซน์ประมาณอ่ามหาวิหารเลยนะครับผมแต่จะทำเป็นเรือนกระจกผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่า หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมอาจจะทำยังไม่เสร็จภายในคลิปนี้นะครับเพราะผมกลัวว่ามันจะยิงยาวเลยหนึ่งอาทิตย์นะฮะสำหรับถ้าจะทำทั้งหลังเนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอออกแบบ outline ไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่รองรับสำหรับฟาร์มมาตรฐาน สิบหก ฟาร์มนะครับผมตรงนี้ แปด แล้วก็ฝั่งนี้อีก แปด นะครับผมอ่าตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้นะอาจจะใช้แค่ สิบสอง ฟาร์มตรงนี้นี่ครับผมเนาะประมาณนี้นะฮะส่วนอ่าอื่นๆอาจจะไว้ข้างใต้ดินนะครับเดี๋ยวทำชั้นใต้ดินด้วยเนาะถ้าเผื่อสมมติว่าอยากจะวางเครื่องจงเครื่องจักรแบบย้ายมาตรงนี้ให้หมดนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตวาง outline แป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ผมออกแบบเสาเอาไว้นะฮะว่าแบบอาจจะทำเป็นลายกอธิกไม่ก็วิกตอเรียนวิกตอเรียนมันก็กอธิกเหมือนกันนั่นแหละนะครับผมเอออาจจะเป็นลายไม่ใช่อาจจะหรอกน่าจะเป็นลายกอธิกเลยแหละนะครับผมเนาะก็จะไม่ใช้ Chisel and Bit นะครับผมจะใช้เป็นบล็อกธรรมดา Minecraft เนาะ อ่าพวก wall อะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ผมเล็งไว้เป็นควอสนะฮะตอนแรกว่าจะทำด้วยคอนกรีตแต่คอนกรีตเนี่ยมันไม่มี wall ว่ะคุณผู้ชมหมายถึงว่ามันไม่มีบล็อกกำแพงนะครับก็น่าจะไม่ได้ใช้นะอาจจะทำเป็นควอสนะฮะเดี๋ยวจะไปทำต้นควอสแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ผมจะ เอ เอฟ เค อ่ารดน้ำควอสเอาไว้ทั้งคืนเนี่ยครับผมเนาะดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ นะผมเสียเวลาออกแบบไว้เจ้าอันนี้เยอะมากเลยนะครับผมเนาะอืมฮึ นี่ยังไม่ <laughs> นี่ยังออกแบบแค่โครงสร้างนะเนี่ยยังไม่ได้แบบเอ่อเจาะลึกลงรายละเอียดเลยเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็นานแล้วนะฮะอันนี้ทำยังไงวะเนี่ยโอเค โอเคเว้น layer เผื่อตรงนี้ก็จะเป็นโดม ครึ่งโดมโดมครึ่งวงกลมนะครับทำไงดีวะเนี่ย อือหือ ยากเลยนะครับยากเลยยากเลยออกแบบเสาก่อนมีเสากี่อันดีหนึ่ง เฮ้ยผมไม่อยากทำโครงสร้างเสียว่ะตรงนี้นะครับอ่าผมจะวางเป็นอะไรดีวะเนี่ยสีขาวๆเหมือนกันมีอะไรเปล่าว่าหาแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม โอเคเดี๋ยวเอา dacite มาวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กลัวโครงสร้างเสียไม่ใช่อะไรฮะ อืมเออผมได้ของเล่นใหม่มานะครับผมเป็น mod อ่า building gadget นะครับผมก็คือเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ อันนี้แบบขี้เกียจมานั่งคำนวณเองนะฮะลอง copy paste ลอง copy paste ดูนะครับ อันนี้คือมันบั๊กเพราะว่าผมเปิด shader เนาะแต่มันก็ยังพอมองออกอยู่ว่ามันเป็น outline ยังไงนะครับผมโอเค เดี๋ยวขอลอง อ่าลบทิ้ง ลบอันนี้ทิ้งปึ๊บ ปรับเป็นโหมด copy ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ copy ฝั่งนี้เนาะ ปึ๊บไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนะยังไม่ได้ลองนับดูกลัวพลาดนะครับ copy paste เอาเลยแล้วกันเนาะโอเค ก็ shift คลิกขวาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็มาคลิกอีกที่หนึ่งตรงนี้ ปึ๊บอ่ะตรงกลางพอดีนะอันนี้เอาอาจจะต้องเอาข้างบนหน่อยนึงอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลอง copy ดูเลยนะฮะ ปึ๊บอ่ะ copy confirm ปึ๊บอ่ะแล้วก็จริงๆไม่ต้องกด confirm ก็ได้มั้งผมยังไม่แน่ใจว่ามัน copy ยังไงวะแต่ลองกด paste ดูเลยปึ๊บอ่า นี่แต่มันหมุนไอ้จุด paste ไม่ได้เนี่ยแล้วผมต้องมา paste ตรงเนี้ยอือหือ ยากเลยนะฮะ เดี๋ยวขอลากมาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้ตรงไหมปึ๊บอ่าฮะตรงพอดีนะฮะ แล้วก็เล็งเล็งตรงนี้ปึ๊บ เราจะต้อง flip มันนะครับ flip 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 อยู่ไหนวะนี่ mirror นะครับผมกด mirror เข้าไปปั๊บอ่าฮะน่าจะได้อยู่นะครับ ลองกดวางดูนะฮะ จะเละป่าวะปึ๊บ โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงป่าวะอันนี้ โอเค ตรงอยู่มั้งครับ <laughs> น่าจะใช้ได้นะฮะ อ่าขอออกแบบเสาในต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อ่าโอเค น่าจะได้อยู่มั้งครับ ประมาณนี้ <laughs> ไอ้นี่แค่ออกแบบเสายังยากเลยนะ สร้างน่าจะยากกว่านี้อีกนะครับผม โอ้โห อาจจะแสบตาหน่อยนะฮะ มันขาวซะเหลือเกินนะ ขาวสว่างจ้าเลยนะครับ โอเค ต่อไปเหลือเสาในอีก โอ้โห อืม อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เสาในก็เอาตาม เอาลายข้างนอกเลยนะครับ แต่เอาตรงนี้หน่อยสิ ยังไงดีเนี่ย อันนี้เป็นทางเดินนะฮะ เราจะ <laughs> เราจะวางเสาขวางทางเดินมันก็ไม่ได้ดิ มันก็ไม่ได้อีกนะครับ ทำไงดีวะเนี่ยตรงนี้ ไม่ต้องมีไหม แต่ทำเป็น arch เป็น เป็นครึ่ง arch นะครับ แล้วก็เป็น arch ใหญ่อันหนึ่งตรงนี้เป็นครึ่ง arch และ arch ใหญ่เนาะ อืม เดี๋ยวถึงตอนออกแบบเดี๋ยวก็รู้เองแหละครับว่าทำยังไงเนาะ <laughs> แบบ final นะฮะ อาจจะแบบไม่ได้ตามโครงสร้างเป๊ะๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะมี adapt อะไรกันบ้างนะครับ ตามแบบพอสมควรนะ ตามที่สมควรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอ่า โครงของเรานะครับ <laughs> โอเค ฟังจากเสียงผมเสียงผมเหนื่อยมากเลยนะครับ ผมออกแบบไอ้เจ้านี่มาค่อนข้างนานนะครับ แบบหลายชั่วโมงอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ แค่แบบออกแบบไอ้เนี่ย เฮ้ย โอเค ขออนุญาตกับอินอีเดนเบิร์กนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว วันนี้น่าจะพอเท่านี้ หมายถึงว่าผมเนี่ยกำลังจะไปนอนแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำต้นควอตแล้วก็เดี๋ยวจะ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้สักหน่อยนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ดูว่าเราจะทำอะไรกันต่อไปเนาะ โอเค เฮ้ยเครื่องมือนี้ก็ดีเหมือนกันด้วยคุณผู้ชมนะฮะไอเนี่ย ไอพวกนี้นะครับผมไอ exchanging นี่ก็เหมือนอ่า WorldEdit นะครับ เอาไว้แบบ replace block อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้แบบ อ่าตัว copy paste นะฮะ โคตรสบายนะครับแบบสร้างแบบสบายนะ แต่ก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นต้องออกแบบก่อนนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวมาดูที่ exchanging ก่อนนะครับ มันดีอย่างหนึ่งนะฮะก็คือตอนนี้ผม copy ไอ้เจ้ากำแพงแบบ อ่าอ่ารั้วแบบนี้นะครับผมรั้วรั้วทอแบบทุกด้านนะผม copy เอาไว้นะวิธีการทำนะครับก็แค่ง่าย ๆนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะปึ๊บวางปึ๊บเราอยาก copy แบบไหนก็ทำแบบนั้นมาเลยนะ แล้วเวลามันวางเนี่ยมันวางแบบอ่าบล็อกไม่อัปเดตด้วยนะฮะก็คือเหมือนใช้ debug stick ผสมกับ WorldEdit เลยนะครับผมเนาะประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับผมโคตรดีนะฮะ นี่แล้วมันก็จะ copy อะไรก็ได้แค่กด shift แล้วก็คลิกขวานะก็ copy มาแล้วแล้วก็กดวางได้เลยนะครับผมเนาะโอเค ถ้าเรามีบล็อกอยู่ในตัวนะอันนี้ผมไม่มีอันนี้มันก็เลยกลายเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมีรั้วอยู่นะครับผมจะ copy ตรงนี้กด shift คลิกขวาปุ๊บก็จะ copy มาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็สามารถไปวางตรงไหนก็ได้เลยเนาะโอเค อันนี้ผมออกแบบใหม่แล้วนะครับ จุดวางเสานี่เป๊ะมากนะฮะตรงนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็นสไตล์ cathedral ไม่ทำแล้วนะฮะทำเป็นอ่าเรือนกระจกจริง ๆ ไปเลยดีกว่า แต่ว่า อ่าแปลนเนี่ยจะคล้ายๆโบสถ์แต่ว่าไม่ทำทรงโบสถ์นะครับผมโอเค นะฮะตรงนี้เดี๋ยวขอวางใหม่แป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้วางเนาะขี้เกียจไปทำเอง <laughs> กดวางเลยแล้วกันเนาะเออก็ดีนะฉลาดอยู่นะครับผมปึ๊บอ่าวางมา ปึ๊บอ่าวางอีกรอบนึงตราบใดที่ของยังครบของยังมีอยู่นะ มันก็จะวางให้นะ ตอนนี้อ่าเหมือนอ่ากระจก อันนี้ผมจะขาดไปแล้วนะ มันไม่มีแล้วเนาะก็ เดี๋ยวไป craft มาใหม่ก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมากดวางเนาะโอเค อันนี้ผมใช้เป็นคอนกรีตนะครับ ก็คอนกรีตที่เราทำมาก็จะจะไม่ไม่สูญเปล่านะครับอ่าฮะเอามาทำกับอันนี้ได้เลยนะครับ bench saw นะครับ ทำเป็นหลังคากระจกแบบนี้ หลังคากระจกปุ๊บอ่ะเอาหลังคา ธรรมดามาด้วยนะฮะเพราะใช้อยู่นิดหน่อยนะครับปุ๊บหลังคาธรรมดาไหนวะอันนี้โอเค หลังคากระจกมาเพิ่มโอเค ขออนุญาต replace ตรงนี้นิดนึงนะครับ กระจกมันหายไปเนาะนิดนึง โอเค แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ต้องออกแบบใหม่มั้งเนี่ยนะฮะหรือว่าเราวางไปก่อนดีวะ วางไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูซิว่า ถ้าสมมุติว่าผม rotate เนี่ยผมจะต้องวางบล็อกตรงไหนกันแน่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง rotate ดูนะฮะ อ่า rotate ไม่ดิ flip เลยแล้วกัน flip เลย mirror นะครับผมโอเค เราต้องวางตรง โหวางยากนะเนี่ย ต้องวางตรงนี้เหรอ โอเค เราต้องมาปรับใหม่นะครับ ถ้าเกิดเราจะวางตรงนี้เราจะวางแบบคลิกขวาง่ายๆ อย่างนั้นไม่ได้นะฮะ เราจะต้องมาปรับใหม่นิดนึงนะฮะ ก็คือเอ่อ Open จี ยู ไอ นะครับ กดลบไปดึงปุ๊บ อ่ะ ผมจะได้วางแบบตรงๆได้ แล้วก็ y ลบหนึ่งปุ๊บ อ่ะ มันจะได้แบบวางบนพื้น วางบนพื้นประมาณนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ต้องทุบไอ้ตรงนี้ทิ้งก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมันไม่ออกไปด้วยนะฮะ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เอาของผมหมดแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วก็ว่าอยู่ โอเค มันสามารถ undo ได้หรือเปล่าวะ กด U กด U อ่า undo ได้อยู่นะครับ โอเค อันนี้ผมยังไม่ได้เปิด shader นะ เพราะว่าผม เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แบบ ถ้า เอ เอฟ เค แล้วเปิด shader กลัวคอมผมมันจะแบบใช้การ์ดจอตลอดเวลานะครับ แบบอันนี้มาสร้างแล้วก็แบบอ่าไหนๆก็ไหนๆนะถ่ายให้ดูด้วยแล้วกันนะฮะเฮ้ยกระจกหมดด้วยเหรอเนี่ย กระจกแนวตั้งนะครับ โอ้โห ตรงนี้ ถ่าย process การทำงานให้ดูนิดนึง เออ เมื่อกี้จะพูด <laughs> ลืมลืมลืม โอเคนะฮะ เว้ย ออกแบบยากเว้ย เริ่มดูเป็นกอธิกนิดนึงแล้วนะครับผมตรงนี้ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวให้ดูเอาลายรอบๆนะครับผมตรงนี้ก็จะมีแบบ spike ขึ้นมานิดหน่อยนะแบบแหลมๆเนาะให้มันดูเป็นกอธิกหน่อยนึง ตรงนี้ก็เป็นลวดลายกอธิกชัดเจนนะครับเป็นขอบคุณสำหรับการกด follow นะครับผมเนาะ <laughs> ช่วงนี้ผมยิ่งมีปัญหาเรื่องการบิวอารมณ์อีกอะบิวอารมณ์อยู่นะครับผู้ชมนะมันมันเป็นมาได้สักพักนึงแล้วขอบ่นนิดนึงนะครับก็คือแบบเอาง่ายๆผมไม่มีสมาธิครับช่วงนี้นะฮะแล้วสมองก็ช้าๆไงไม่รู้ <laughs> ถ้าเกิดว่าผมหายไปอีกรอบอีกสักพักหนึ่งก็ขอให้รู้กันนะว่าผมอารมณ์ดาวนะครับผมโอเคเออเดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงนะครับผมอ่า <coughs> คุณผู้ชมว่าไอ้หน้าจอเนี่ยมันมันหลอกๆตาไหมของคุณผู้ชมอ่ะเพราะว่าผมปรับ เอฟ โอ วี ไว้สูงนะเพราะว่าผมเล่นเกมพวก Apex อะไรมาอะไรพวกนี้มานะจริงๆ Apex แต่ผมปรับไว้ร้อยร้อยสิบด้วยซ้ำนะครับผมเนาะแต่ว่าผมผมจำได้ว่าผมเคยดูสมัยก่อนอ่ะถ้าผมดูจากโน้ตบุ๊กจอเล็กไงแล้วเห็นคนปรับ เอฟ โอ วี เยอะอย่างเงี้ยแล้วมันแบบภาพมันหลอกตาแบบมันจะซูมแบบตรงตรงกลางมันจะไกลแต่ว่าด้านข้างมันจะแบบเอ่อโค้งๆอ่ะเออแต่อันนี้ผมดูผมใช้จอใหญ่นะครับมันเลยดูปกติมากเลยนะมันเข้ากับตาผมพอดีนะครับเออแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดคนที่ดูจากจอเล็กเนี่ยอันนี้เป็นมุมมองปกติของ Minecraft เนาะเนี่ยนะครับมันมันจะเป็นยังไงนะแบบไหนดีกว่ากันนะแต่ว่าแบบนี้ผมเวียนหัวนะแต่ว่าถ้าทุกคนเวียนหัวผมสามารถปรับได้นะกลับมาเล่นแบบนี้ก็ได้นะฮะมันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส ที่มันต้องหันไวมันไม่เป็นไรนะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับ what the fuck ผมกลับเข้ามาอีกวันหนึ่งนะฮะพบกับว่าโบสถ์ผมทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วชุดผมทำไมมันกลายเป็น seed อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมนะแล้วเหมือน world มันพังไปเลยนะครับคืออะไรนี่อันนี้อะไรเนี่ย sawmill แบบเพียบเลยนะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยน ไอ ดี อะไรไปเนี่ยแล้วต้นไม้ฮัลโหลอะไรเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรพังบ้างนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวแล้ว biome นี่มันกลายเป็นอะไรเนี่ย White chisel sandstone เฮ้ยแล้วโอ้โหของหายหมดเลยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับแบบของในกระเป๋าผมอะผมเอ้ยเอ้า what นี่มัน singularity tank what the hell คืออะไรนี่อันนี้ client ผม bug เหรอหรืออะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้าเกิดมันพังจริงเนี่ยผมหมดอารมณ์สร้างเลยนะ นะ <laughs> ซีรีส์นี้คือจบเลยนะครับคือแบบ ให้โอกาสผมจะออกเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ What the hell อุ้ยจ้า ตกใจหมดเลย บั๊กที่ client นะฮะไม่ได้บั๊กที่เซิร์ฟเวอร์ <laughs> เนี่ยเกือบหมดอารมณ์เล่นจริงคุณผู้ชมแบบสร้างมาตั้งนานนะครับ ให้ตายเหอะอันเนี้ยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับผมอันนี้คือแบบ อ่ายังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับผมเหลือตรงนี้เนี่ยน่าจะยากนะครับผมตรงส่วนโค้งตรงนี้นะฮะเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วใจหายวาบ ใจหายวาบเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับก็จะประมาณนี้เนาะไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะทำเสร็จเปล่าผมกลัวนานเกินน่ะประมาณนี้ครับด้านในนะตรงนี้ก็จะปลูกผักปลูกเผือกอะไรก็ว่าไปเนาะเป็นไงบรรยากาศดีใช้ได้นะครับเน้นโครงสร้างนะโอเค ตรงนี้ก็กอธิกนิดหน่อยนะครับผมเนาะอืม เอาละคุณผู้ชมนะผมว่าเอาเท่านี้ก่อนดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้มันจะมันจะใช้เวลาทำนานเกินไปนะ <laughs> เออผมยังทำไม่เสร็จเลยเจ้าอันนี้นะครับแล้วก็ผมป่วยไปสองวันด้วยเลยห่างไปนะครับไม่ได้ทำมันต่อนะครับผมก็โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนเนาะให้ดู ให้รู้ก่อนนะครับว่าเราจะทำเป็นสไตล์ประมาณไหนเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าเรือนกระจกวิกตอเรียนของเรานะครับผมส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ออกแบบเลยนะครับตอนแรกว่าจะทำตรงนี้แบบเป็นหอคอยไม่ทำแล้วนะครับมันจะดูเป็นโบสถ์เกินเนาะก็อันนี้แหละแค่นี้พอนะฮะ อืม ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่แต่ถ้าตรงนี้กับตรงนี้เสร็จน่าจะดูโอเคกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ก็น่าจะไม่ต่างจากนี้เยอะหรอกนะครับผมโอเคนะครับก็น่าจะเท่านี้นะสำหรับวันนี้นะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครับ